พระเกจิดังมรณภาพมากว่า 15 ปี สรีระสังขารไม่เน่าไม่เปื่อย ที่วัดกมลศรี หมู่ที่ 1 ตำบลกะลาเส อำเภอสิเกา จังหวัดตรังนะคะ ชาวบ้านและศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีเปลี่ยนผ้าจีวร หลวงปู่เงื่อม พระเกจิชื่อดัง ในวันคล้ายวันมรณภาพ หลังจากสังขารถูกเผาไฟไม่ไหม้ จนสร้างความเลื่อมใสศรัทธาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ปัจจุบันนะคะถูกบรรจุไว้ในโลงแก้วไม่เน่าไม่เปื่อย แม้เวลาจะผ่านมา 15 ปี
ผู้หญิง ให้ยืนพระอาจารย์ เอาให้กรรมการเนี่ยจีวรให้เราต้องไปเลยทีก็มันไม่ใช่โยมเลี้ยง
วันนั้นเดี๋ยวเราก็จะ
เอาไว้เลยเอาไว้เลยเอามาเอาความกรุณา นั่นแหละค่ะนี่คือวิธีการถูกต้องทีนี้เอาผู้หญิงออกหมดเลยนะคะทีนี้ผู้หญิงออกหมดเลย
อันนี้
ไม่เรามีช่างภาพ
ไม่มีแต่เป็นเอาผ้าได้มาพูด
ไม่
จีวรก็ได้ถ้าบุกก็ได้ถ้าขึ้น นะ เดี๋ยว
ลงไปล้างเลย
ลองโบนะครับเดี๋ยวเรามองจับมือครับ จับมือครับตกใจจับมือครับ
ไม่เป็นน้องเลย
กิน เป็น เด็กมันปลาหลวง ปลาหลวง
นะครับได้ไปอยู่บนฟ้านะครับนั่นก็คือการเอาผ้าขึ้นธาตุใน แสดงของนักเรียน แล้วก็สถานที่ ต่างๆนะครับ ไม่เป็นไรอาจารย์ ไม่เป็นไร
แม่ค้าวันนี้เด็ดอะไรบ้าง ที่ซื้อเด็ดจาก หลวงพ่อ
มีหรือเปล่า
ไปเป็น539
พี่ครับวันนี้เลขเด็ดมีอะไรบ้างที่ชาวบ้านมาซื้อครับ
39แล้วครับ39เลขเด็ด
839
839
เป็นเลขอะไรครับ
เป็นเลข
เป็นเลข
เปลี่ยนผ้าจีวร
เปลี่ยนผ้าจีวรครับเป็นเลขเปลี่ยนผ้าจีวร
วันนี้ถือว่าขายดีไหมครับ
ครับขายดีครับ
พ่อท่านเงื่อมอังสุกาโรนี้เป็นเจ้าอาวาสวัดกมลศรีนะครับ ท่านอาจารย์นี้ปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัยมาเสมอ จนกระทั่ง ถึงมรณภาพ มรณภาพก็ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายก็ตั้งจิตอธิษฐานในวันประชุมเพลิงท่านนะครับ ปรากฏว่าเกิดอภินิหาร คือไฟไม่สามารถ ไหม้โลงของอาจารย์ได้นะครับ ไฟมันจะไหม้เฉพาะแพรที่คลุมศพเท่านั้น แต่พอไหม้มาถึง สายเอวหรือว่ารัดคดของอาจารย์ไฟก็ดับ แต่ว่าตอนที่ไหม้แพรผืนนั้นขึ้นมาก็ตาม ไม่ระคะระคายเคืองจีวรและสบงอันใดเลยครับ ซึ่งทุกคนก็ต่างกล่าวขานกันว่าอาจารย์นี่เผาไฟไม่ไหม้ครับ นะน่าจะเป็นเพราะอาจารย์ปฏิบัติธรรมพระวินัยเสมอและศีลเสมอนะครับ แล้วเคร่งครัดในศีล อาจารย์นี้พูดน้อย ยิ้มมาก นะยิ้ม ถ้ากิจนิมนต์ของอาจารย์นะ มีกิจนิมนต์แล้วถ้ารถยังไม่มารับอาจารย์เดิน แม้กระทั่งระยะทาง 20 กิโลก็อาจารย์เดิน เมื่อใกล้จะถึงเวลาแล้วอาจารย์เดินนะครับ ทีนี้กิจวัตรของอาจารย์นั้นฉันข้าวมื้อเดียว และการที่ฉันของอาจารย์เท่าที่สังเกตนะอาจารย์จะไม่รับรู้ในรูปในรสในกลิ่นของอาหารนะครับ อาจารย์จะตัก น้ำพริกแกงส้มแกงเลียงแกงจืดแกงผัดอะไรต่างๆ ผสมเข้าไปในจานข้าวแล้วกวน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 และนั่ง พิเคราะห์ในการที่จะฉันนะ ซึ่งผมก็สังเกตเป็นอย่างนั้นมาเสมอเสมอเพราะผมใกล้ชิดอาจารย์มาตลอดในระยะ ช่วงที่เป็นกำนัน15 ปีก็ ติดตามแต่อาจารย์อยู่เสมอครับ จนกระทั่ง เป็นที่สักการะบูชาของคนทั้งจังหวัดนะครับ ไม่ใช่ชุมชน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่ สร้างคุณค่าและสร้างประโยชน์ให้กับ พี่น้องชาว จังหวัดตรังหรือพี่น้องชาวพุทธนะครับ ที่ อาจารย์ได้ทำไว้ตรงนี้ก็ เผาไม่ไหม้นะครับ มันเป็นงานวัฒนธรรมงานประเพณีของท้องถิ่นผมแล้วนะครับ ที่กำลังจะพาเข้าสู่สภาวัฒนธรรมเพื่อจัดเป็นงานประจำปีเพื่อเฉลิมฉลอง สักการะแด่อาจารย์ครับ กิจกรรมวันนี้เป็นวันคล้ายวันมรณภาพของอาจารย์นะครับ วันที่ 29 มิถุนายน 2550 ซึ่งตรงกับทุกๆปีเราศิษยานุศิษย์จะมาทำบุญรำลึกถึง คุณา ของอาจารย์ครับ คุณของอาจารย์นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ล้ำเลิศกับ ศิษยานุศิษย์โดยเฉพาะผมเป็นศิษย์อาจารย์ด้วยนะครับ บวชในอาจารย์ด้วยตอนนั้นครับ
ปกติของทุกปีก็คือการเปลี่ยนผ้าก่อนวันที่จะ คล้ายวัน มรณภาพของท่าน วันมรณภาพของท่านก็คือวันที่ 29 มิถุนายนของทุกปี แต่ว่าจะทำการเปลี่ยนผ้าก่อน1วันนั่นก็คือวันที่ 28 นะครับ พระครูกมลวรการ เป็นพระ ที่อยู่ในท้องที่ท้องถิ่น ของ ตำบลกะลาเสแห่งนี้นะครับ ก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ อยู่ในศีลอยู่ในธรรม ท่านนั้นเป็นที่ศรัทธาของญาติโยมที่อยู่ในท้องถิ่นแห่งนี้นะครับ ท่านนั้นก็ได้มาเป็นท่านเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดกมลศรีนี้อยู่หลายปีนะครับ และก็เป็นพระที่บูรณาการในเรื่องของสถานที่นะครับ ในสถานที่แห่งนี้ ในสถานที่วัดกมลศรีแห่งนี้ ก็ถือว่าท่านได้ทำหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์ เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ